ตินะเพราะว่าที่นี่มีทุกอย่างนะเพื่อนมีตลาดมีบาร์ร้านอาหารมีเกสต์เฮาส์มีอะไรต่างๆคนเขาก็ใช้ชีวิตแบบปกติแต่ว่าปัญหาหลักก็คือปัญหาเรื่องของปลานะถ้าปลาในทะเลสาบหมดเนี่ยแสดงว่าเป็นวิกฤตนะเพื่อนเพราะว่าเขาจะมีช่วงที่ปลาขึ้นมาบนน้ำช่วงที่ปลาลงไปลึกๆช่วงที่ปลาลงไปลึกเนี่ยเขาจะไม่สามารถจับปลาได้เกาะก็จะไม่ค่อยมีคนอยู่นั่นเพื่อนชีวิตก็จะขึ้นอยู่กับปลาล้วนๆถ้าปลามีคนก็จะเยอะช่วงที่หลุนมาเนี่ยเป็นช่วงที่ปลาไม่มีนะที่นี่ก็เลยจะเงียบเหงาก็เลยไม่เห็นกิจกรรมทางการประมงเท่าไหร่ปกติถ้ามาในช่วงปลาเยอะเนี่ยเรือจะเต็มเกาะเลยนั่นเพื่อนเกาะแห่งนี้คนจะเดินแน่นแล้วก็ปลาจะเต็มเกาะจะทำอันนู้นอันนี้เมื่อไม่มีปลาเนี่ยคนก็ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่อื่นรอปลามาเขาถึงจะกลับมาใช้ชีวิตบนเกาะแห่งนี้นะครับ